สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันที่วินออโต้สาขาลำปลายมาศนะคะ พร้อมกับรถ ISUZU นะคะ D-Max นะคะ ตัว Highlander ยกสูงเครื่อง 1.9Z นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะคะ ผ่อนค่างวดเพียง 8,000 กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ และที่สำคัญนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีเงินดาวน์มาออกรถกับเรานะคะ ดาวน์เท่าไหร่เราเพิ่มให้เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะถือเงินดาวน์มาเท่าไหร่ อย่าผ่อนค่างวดให้มันถูกลงก็เราก็จะเพิ่มเงินดาวน์ให้ลูกค้าเพื่อให้ค่างวดถูกลงเท่านั้นนะคะ ก็วันนี้นะคะสามารถมาทดลองขับได้ที่วินออโต้สาขาลำปลายมาศนะคะ แล้วก็วินออโต้ของเรามีทั้งหมด 8 สาขานะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น แล้วก็อย่าลืมนะคะ อยากทดลองขับ อยากได้รถสวยๆต้องที่วินออโต้นะคะ สาขาลำปลายมาศค่ะ